เกิดอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษานำครูและนักเรียนจากจังหวัดนครราชสีมาไปทัศนศึกษาที่พัทยาพุ่งชนรถพ่วง 18 ล้อบริเวณบ้านทับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีทำให้ครูและนักเรียนเสียชีวิต 15 คนบาดเจ็บอีกกว่า 40 คนค่ะอุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 4:30 น.นะคะโดยรถบัสทัศนศึกษา 2 ชั้นทะเบียน 30-0427 ขอนแก่นนำคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านดงหลบอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมากว่า 60 คนเดินทางไปทัศนศึกษาที่จังหวัดชลบุรีได้เกิดชนกับรถบรรทุก 18 ล้อพ่วงที่บริเวณเขาสารโทนถนนสาย 304 หลักกิโลเมตรที่ 25 กบินบุรีนครราชสีมาหมู่ที่ 4 บ้านบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิต 15 คนบาดเจ็บ กว่า 30-40 คนเบื้องต้นคาดว่าระบบเบรกอาจมีปัญหาเนื่องจากจุดเกิดเหตุเป็นทางลงไหล่เขาทำให้รถบัสพุ่งชนท้ายรถพ่วงที่อยู่ด้านหน้าขณะที่การจราจรบนถนนสาย 304 กบินบุรีนครราชสีมาทั้งขาขึ้นและขาล่องยังไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราวเนื่องจากรถทั้งสองคันขวางเส้นทางขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนโปรดหลีกเลี่ยง ล่าสุดรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจลงพื้นที่แล้ว